ดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ คุณได้ไพ่ Hierophant กลับหัวส่วนเขาได้9คทา วันนี้เรื่องการงานการเงินอาจจะมีปัญหานะคะ ต้องแก้ไขแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็อาจจะยังมีอะไรที่ไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเคลียร์ใจด้วย แฟนได้9คทาเขาเนี่ยจะอาศัยประสบการณ์เก่าๆนะคะ ในการเอาชนะปัญหาในปัจจุบันได้ ฝ่าฟันได้ทุกอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องความรัก มีไพ่ You are ready แล้วก็ Calling in your soulmate You are ready ก็หมายถึงคุณพร้อมแล้วนะคะ มีอะไรนะคะก็ให้พูดคุยกันกับแฟน แต่ว่าคุยกันแบบดีๆนะคะ อย่าใจร้อน Calling in your soulmate ก็คือการส่งพลังงานบวกถึงกันนะคะ สิ่งดีๆจะได้เข้ามาได้เร็วขึ้น คนโสดสนิทนะคะ ต้องพักเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ พลังงานยังไม่ค่อยดีเนาะ แต่ว่าถ้าอยากจะมีแฟนก็อยากให้ตั้งสเปคเอาไว้เลยนะคะ ว่าอยากได้คนแบบไหนจะได้ดึงดูดเข้ามาได้เร็วขึ้นนะ